สวัสดีครับ หลังจากที่ World Stock Alert ได้นำเสนอภาพรวมของท้ายปี 2568 ให้เพื่อนๆใน EP ที่แล้ว วันนี้เราจะมาต่อกันเลยกับหุ้นที่น่าสนใจในแต่ละกลุ่มอุตสาหกรรม ตามที่เราได้นำเสนอไปในคลิปที่แล้วนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนยังไม่ได้ฟัง เรามีลิงก์ podcast EP ก่อนอยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ต่อไปนี้คือ 5 หุ้นที่เราแนะนำจากกลุ่มอุตสาหกรรมข้างต้น ซึ่งได้รับการคัดเลือกจากศักยภาพในการให้ผลตอบแทนดีกว่า S&P 500 ไปจนถึงเดือนกรกฎาคม 2569 โดยพิจารณาจากภาษี เงินเฟ้อ และสภาวะตลาดณสิ้นเดือนกรกฎาคม 2568 เรามาเริ่มกันเลยครับ สำหรับกลุ่มพลังงาน เราขอแนะนำให้ท่านได้ลองจับตา Exxon Mobil ที่มีการดำเนินงานแบบครบวงจรทั้งต้นน้ำ กลางน้ำ ปลายน้ำ ตลอดจนถึงเคมีภัณฑ์ต่างๆ เพื่อกระจายความเสี่ยงจากการผันผวนของราคาน้ำมัน และอัตราเงินเฟ้อ เน้นการผลิตในประเทศ ช่วยลดผลกระทบจากภาษี มีกระแสเงินสดที่แข็งแกร่ง สนับสนุนการจ่ายเงินปันผล แม้จะลดลง 3.5%เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม หลังจากความพ่ายแพ้ทางกฎหมาย แต่แนวโน้มระยะยาวยังคงแข็งแกร่ง มี PE ล่วงหน้าประมาณ 11 เท่า คาดการ EPS เติบโต 8-10%ในปี 2568 อัตราเงินปันผลตอบแทนประมาณ 3.5%ซึ่งถือว่าน่าสนใจมาก บริษัทต่อมาในกลุ่มการเงินนั้น เราแนะนำ JPM Morgan Chase ที่ได้รับประโยชน์จากอัตราดอกเบี้ยที่สูง และการผ่อนคลายกฎระเบียบหลายข้อ มีแหล่งรายได้ที่หลากหลาย ผลประกอบการที่ประกาศล่าสุดก็สูงกว่าที่คาดไว้ มี PE ล่วงหน้าประมาณ 12 เท่า คาดการ EPS เติบโต 8-10%อัตราเงินปันผลตอบแทนประมาณ 2.5%มีความเสี่ยงจากภาษีต่ำมาก และยังสามารถส่งผ่านต้นทุนผ่านค่าธรรมเนียมไม่ต้องรับภาระเอง Vertex Pharmaceutical หรือ VRTX โดดเด่นน่าจับตาในกลุ่มการดูแลสุขภาพ โดยผลิตภัณฑ์ยา Cystic Fibrosis ของ Vertex สร้างรายได้ที่สม่ำเสมอโดยไม่มีคู่แข่งในระยะใกล้ กลุ่มผลิตภัณฑ์ยาใหม่ที่กำลังขยายตัวในด้านการรักษาอื่น ๆ สนับสนุนการเติบโต นักวิเคราะห์มองเห็นถึงศักยภาพในการทำกำไรเกินคาด การมุ่งเน้นตลาดในประเทศ และอำนาจในการกำหนดราคาที่แข็งแกร่งในยาเฉพาะทางทำให้ Vertex เป็นหุ้นที่ทนทานต่ออัตราภาษีในอนาคต ปัจจุบันมี PE ล่วงหน้าประมาณ 25 เท่า คาดการ EPS เติบโต 20-15%จนถึงปี 2569 กลุ่มต่อมาสาธารณูปโภคพื้นฐาน ทาง World Stock Alert มองไปที่ Next Era Energy หรือ NEE ด้วยความเป็นผู้นำด้านพลังงานหมุนเวียนและสาธารณูปโภค จากความต้องการพลังงานที่ขับเคลื่อนด้วยการเติบโตของ AI ในปัจจุบัน ยังได้รับการประเมินมูลค่าที่ต่ำ เพียงประมาณ 15 เท่าของ EV ต่อ EBITDA ปี 2570 มี EPS เติบโต 8-10%ต่อปี พร้อมอัตราเงินปันผลตอบแทนประมาณ 3%นอกจากนี้การเน้นดำเนินงานในประเทศช่วยป้องกันความไม่แน่นอนจากภาษีได้อย่างดี กลุ่มสุดท้าย ซอฟต์แวร์และบริการ คาดว่าทุกคนคงจะรู้จักกับ Palantir Technology กันดีอยู่แล้ว แต่เราจะขอขยายความให้เพื่อนๆเพิ่มอีกนิดว่า Palantir นั้นเป็นผู้คิดค้นระบบวิเคราะห์ AI และสัญญาจากภาครัฐของ Palantir ผลักดันการเติบโตเพิ่มขึ้นสูงถึง 76%ในปี 2568 และรายได้จากในประเทศช่วยลดความเสี่ยงจากภาษี ความต้องการ AI ที่ต่อเนื่อง สนับสนุนการประเมินมูลค่าที่สูงพอสมควร โดยมี PE ล่วงหน้าประมาณ 50 เท่า คาดการรายได้เติบโต 30% 100%เป็นอย่างไรบ้างครับ คิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปสาระดีๆแบบนี้ ช่วยกันกดไลค์คลิป กดติดตามช่องเราในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆในอนาคต และจะเป็นกำลังใจให้เราได้สร้างสรรค์สาระประโยชน์ให้เพื่อนๆต่อไป